แนะนำรถสวยเข้าใหม่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรถเก๋งซีดานแบรนด์หลักทรงสปอร์ตนะคะและได้เป็นสีขาวมุกปี สองพันยี่สิบ ปรับเปลี่ยนโฉม Minor Change แล้วด้วยนะคะนุ่นบอกเลยนะว่าออปชันนะคะจัดหนักจัดเต็มและที่สำคัญตัวรถสีขาวนะคะมากี่คันไปไวมากเลยใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะรีบมาจับรีบมาจองกันได้เลยพร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษนะคะเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก่อนที่เรานะคะจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับตัวรถนะคะที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยก็เป็น Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะคะได้เป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบ กับราคาค่าตัวอยู่เพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง มาเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะเป็น Honda Civic โฉม เอฟ ซี นุ่นบอกเลยโฉมนี้หล่อมากๆ พร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ ได้หมายเลขทะเบียน หนึ่งขอไข่ชอเชอสองแปดห้าสาม จังหวัดกรุงเทพมหานคร มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daylight แอล อี ดี แล้วก็มีไฟเลี้ยวจัดมาให้ด้วยมีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้าที่ติดตั้งจากโรงงาน ในส่วนของตรงนี้ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติ มีไฟเลี้ยวติดมาที่ด้านแก้มของตัวรถด้วย ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะสำหรับตัว อี แอล คันนี้เนี่ยเป็นตัวปรับเปลี่ยนโฉม Minor Change แล้ว จะได้เป็นล้อแม็กสีเทาดำนะคะ ของเดิมของแท้จากโรงงานเลย มาดูกันในส่วนของตัวยางนะคะมาพร้อมกับยางมิชลินนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ สามสิบหก ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ถือว่าเป็นยางใหม่มากๆเลยนะคะ ใช้อีกปี สอง ปีค่อยเปลี่ยนยางได้ ตัวรถคันนี้มีการติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้แล้วนะคะ เรียบร้อยรอบคันพร้อมใช้งานเลย ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีนะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป ส่วนตัวกระจกมองข้างของเขานะคะ ทั้งพับและปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวเป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ ติดมาที่หูของกระจกมองข้าง แล้วก็มีเลนส์ Watch นะคะ เป็นเลนส์สำหรับมองมุมอับนั่นเอง ตัวกระจกด้านข้างทุกบานมีสัญลักษณ์ของ Honda ติดไว้แบบนี้ แปลว่ากระจกเดิมโรงงานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกทำมาจากวัสดุโครเมียมทั้งสี่บานเลย แต่สำหรับประตูคู่หน้าจะเป็นแบบ Smart Entry นั่นเองนะคะอ่ะถอยหลังดูภาพรวมด้านข้างกัน สำหรับด้านข้างที่นุ่นจะให้ดูนะคะ นั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขายังอยู่ครบ และด้วยกับสีของตัวรถนะคะ เป็นสีขาวมุก สีเดิมโรงงานนะคะ รับประกันเลยว่าไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใด ตัวรถสวยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิม ถัดมาในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะสำหรับเชื้อเพลิงจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า รองรับ อี ยี่สิบ แล้วก็ อี แปดสิบห้า ด้วย ส่วนตัวกระจกบานด้านท้ายนี่เลยค่ะ ติดตั้งฟิล์มตัวไล่ฝ้า ไฟเบรกดวงที่ สาม ก็มีอยู่ภายในตัวรถ และนี่เลยค่ะ กระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงาน มาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านท้ายนี่เลยค่ะ จะเป็นในลักษณะรูปตัว C หรือว่าสัญลักษณ์บูมแมลง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของโฉมนี้เป็นอย่างมากเลย และเขาใช้เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย รวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน มีกล้องถอยนะคะที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วย แล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะ จัดมาให้อีก สอง จุดสำหรับตัวเซ็นเซอร์นะคะ นุ่นมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย เวลาเรานะคะถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของตัวเซ็นเซอร์นะคะ เขาก็จะทำการเตือนให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเอง มาต่อกันที่ห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ นุ่นบอกเลยว่าภายในกว้างมากๆนะคะ เก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะอย่างจุใจสำหรับใครนะคะที่ชอบเดินทางไกลๆสัมภาระเยอะๆ นุ่นบอกเลย Civic FC ตอบโจทย์เป็นอย่างมากนะคะ อันนี้เอาไม้กระดานออกขึ้นมาเราก็จะเห็นในส่วนของยางอะไหล่สำรองเครื่องมือ แล้วก็แม่แรงมีให้ครบเลย รายละเอียดตัวโครงสร้างด้านล่างเห็นไหมคะ รอยซีลทางมะพร้าวก็สีเดิมๆนะคะ สีเสมอกันเลย เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบ เปิดให้ดูในส่วนหัวน็อตฝากระโปรงนี้เลยค่ะ เป็นสีขาวสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลย เม็ดอาร์คนะคะ detail รายละเอียดต่างๆ จากโรงงานอยู่ครบ แม้กระทั่งขอบยางเองนะคะ ก็ไม่มีรอยฉีกขาดด้วยเห็นไหมคะ เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบเลย หัวน็อตฝากระโปรงอ่ะดูกันอีกหนึ่งข้างนะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นสีขาวสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับเลย สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ ทดลองขับได้ เปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเลย ที่บริษัททออโต้นะคะ ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะคะ เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะ เข้ามาหาเซลล์นุ่นได้เลยนะคะ และในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกเนี่ยเป็นแบบ Smart Entry นะ มาพร้อมกับภายในนะคะ ด้วยโทนสีดำแบบนี้เลย มือเปิดด้านในจะเป็นเมทัลลิกสีเทานะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงด้านท้าย พับผูกกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้างตรงนี้ ควบคุมด้วยไฟฟ้าทั้งหมด เซ็นทรัลล็อกตัวล็อกกระจกและกระจกทั้งสี่บาน ปรับไฟฟ้าแต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับประตูคู่หน้านั่นเองค่ะ มาต่อกันที่หน้าตากุญแจเขานะ ก็จะเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ มี central lock แล้วก็มีที่เปิดฝากระโปรงด้านท้าย เพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม Push Start ได้เลย และในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบ Multi Function นะคะ ควบคุมเครื่องเสียง รับสายวางสาย แล้วก็มี Cruise Control นะคะ เป็นตัวล็อกความเร็ว และนี่ก็จะเป็น lane watch นะคะ เป็นเลนสำหรับมองมุมอับนะคะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเลนเลยนะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น หกร้อยยี่สิบเก้า กิโล ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะ มีการเช็คศูนย์ทุกระยะสามารถตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้ด้วย มาต่อกันที่ตัวเครื่องเสียงนะคะ ตรงนี้เนี่ยได้เป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ก็ได้นะคะ และเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้อัตโนมัติพร้อมกับเส้นกะระยะและสามารถปรับได้ถึง สาม ระดับเลย เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะคะ เลนวอชก็จะทำงานให้อัตโนมัติเลย เป็นเลนสำหรับมองมุมอับนั่นเอง มาต่อกันที่ตัวระบบแอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยปรับความเย็นให้อัตโนมัติ แต่ถ้ายังไม่ทันใจนะคะ เราสามารถปรับอุณหภูมิเห็นไหมคะ แล้วก็ความแรงพัดลมเองเนี่ยตามใจชอบได้ด้วย ถัดมาในส่วนของตัวเกียร์ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้ มี Econ Mode นะคะ เป็นโหมดประหยัดพลังงาน เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าเขาก็มีมาให้ด้วย ถัดมานะคะในส่วนของตัวเบาะนี้เลย ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพดีมากๆเลย ตัวเบาะคนขับ อันนี้จะปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนี้เลย ภายในนะคะค่อนข้างกว้าง มีพื้นที่ให้เหยียดเท้าได้สบาย ระยะห่างนะคะ ระหว่างตัวเบาะแถวหน้าและแถวหลังนุ่นบอกเลยว่ากว้างมากๆเลย มีพื้นที่ให้ค่อนข้างเยอะสำหรับตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำ มีสายเบลต์ให้ สาม เส้นนะคะ แปลว่าออกแบบมาเนี่ยรองรับผู้โดยสารเพียงแค่ สาม ท่านเท่านั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยอ่ะสุดท้ายนะคะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ เราก็พลาดไม่ได้เลยที่จะต้องดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะของตัวรถคันนี้นั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Honda i-VTEC นะคะ ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ นี่เลยให้ดูกันอย่างช้าๆว่าไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มไม่มีการติดแก๊สแล้วก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องนะคะอ่ะหัวน็อตฝากระโปรงเป็นสีขาวสีเดิมนะคะแพลนให้ดูกันอย่างช้าๆเลยเม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์มากๆเลยน็อตที่เชื่อมต่อคานด้านซ้าย คานด้านหน้าแล้วก็คานด้านขวานะคะ ทุกอย่างสภาพดีสมบูรณ์มากๆเลยนะ หัวน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ สติกเกอร์มอกนะคะ สติกเกอร์สีนะ ที่มาจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบเลยสำหรับตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้างเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมา เล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหาย ตรวจสอบในส่วนของแหล่งที่มาที่ไปนะคะ ของตัวรถได้ทุกคันเลย อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถเข้าใหม่ที่นุ่นรีวิวให้ชมกันในคลิปนี้ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล รถปี สองพันยี่สิบ กับราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจ ติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ